ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงตรง เรากำลังจะไปหาอะไรกินค่ะ ระหว่างรอเหมียว วันนี้นะคะเราจะไปเคาน์ดาวน์กันที่บ้านไม่เหมียว ขออนุญาตไปกินก่อนนะจ๊ะ
ดีค่ะทุกคนพบกับมะเหมียว Double M Vlog วันนี้วันที่อะไรคะคุณขนุน
วันนี้วันที่31ค่ะ
เป็นวันอะไรคะ
จะขึ้นปีใหม่ค่ะ
เย้วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปฉลองปีใหม่นะคะ ที่บ้านเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าแบบปีนี้นะคะ แบบอาจจะเป็นแบบปีสุดท้ายใช่ไหมเพราะเราจะไป่เรียนมหาลัยกันแล้ว
ใช
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาไมค์กันดีกว่าเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านอีไมล์แล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามากินอะไรคะขนุน ยกขึ้นหน่อยค่ะ ยกขึ้นหน่อยค่ะ
เย็นตาโฟค่ะ
เย็นตาโฟเลิศราคาเท่าไหร่เนี้ยได้เยอะมาก 50 บาท
50 ค่ะ
เงินชั้นด้วยนะคะ แล้วก็เกาเหลาค่ะ เกาเหลานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ขออนุญาตนะคะ ไปกินข้าวกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะคนคะตอนนี้นะคะ เราก็ได้ไปเพิ่มตาเตออะไรมาแล้วนะคะ เพื่อความแซ่บในการไปเดิน โลตัสนี่ค่ะตอนนี้นะคะ เรามาซื้ออะไรคะขนุน
เป็นไฟรายค่ะ
เป็นฝาไส้กรอกนะคะโอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เรานะคะกำลังจะไปซื้อผักที่ตลาดนะคะ เปลี่ยนกล้องใหม่ละสวยเวอร์เวอร์คนเราแบบลงมาใต้อุโมงค์นะคะ ตอนนี้
ไม่มืดไม่มืด
สวยเวอร์สวยเวอร์โอเคเลิศ
ต้อง
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะเพื่อนๆ
ไปซื้ออาหารไม่ทำตอนเย็นนะคะ
ใช
ไม่เย็นหรอกตอนมืดเลยอะตอนค่ำ
่ <laughs> ตอนนี้นะคะถึง Tesco Lotus วันนี้นะคะเรานะคะมีคอนเทนต์สนุกๆนะคะ ก็คือการจับของขวัญนะคะ โดยการที่เรานะคะจะสุ่มราคานะคะของขวัญทั้งหมดตั้งแต่ 50 ถึง 100 บาทนะคะมาเริ่มกันเลยทุกคนมาจับฉลากกันดีกว่า
เราจะมาสลักว่าใครได้ราคาเท่าไหร่แล้วคนนั้นสมมติได้50 บาทใช่ไหมเราจะต้องไปซื้อของ50 บาทใส่ของขวัญแล้วเราก็จะมาแลกกันอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มจับกันเลยค่ะเอาเลยโอเคกู
คนแรก
อะไรมาเอาไปฉุบ
ไป ชุบ
โอเคคนสุดท้าย นิ้วอ้วน
70 บาท
โอเค70 บาทนะ
เออ
ต้องซื้อของขวัญ70 บาทงบ70
โอเคเท่าไหร่ก็ได้70
ก็ 70
บาท เท่าไหร่คะ
ดูเลยดูเลย
100โอเค100ค่ะเดี๋ยวได้100ตามกล้องมาก็เจอเลยค่ะทุกคนต่อไปน้องเหมียว
มา แอบดูวะเนี่ย
90ป่ะ
60
60อ่ะโอเคค่ะทุกคนเราได้60ค่ะจับใหม่นะคะจับใหม่ เอ็นดู เท่าไหร่ โอเคนะคะไม่ต่างกันจบแค่นี้
โอเค 90หลังจากนี้นะคะพวกเรา3คนจะต้องแยกย้ายกันไปซื้อของ
ถูกต้องค่ะ
โดยที่ถ่ายกล้องตัวเองแล้วเดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนตัดให้เองโอเคไปกันเลยแยกย้าย
โอเคเดี๋ยวเรานะมาเริ่มจุดที่สตาร์ทมาพอซื้อเสร็จแล้วมาอยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็ให้เวลากี่นาที ให้อยู่ตรงนี้
โอเค
มีคนเดินตามมา นี่ ตามมาทำไม ออกไปทุกคนมีคนตามมาช่วยด้วยเจอแล้วของที่เราต้องการเดี๋ยวเราจะซื้ออาหารมาหยอกนะคะเดี๋ยวเราจะมาซื้อหมอนเรามองไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะแวะไปซื้อขนมก่อน แต่ตอนนี้มีคนเดินตามเรา เราไว้ใจไม่ได้เราต้องรีบเดิน
นะคะเราจะซื้ออันนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะทำเนียนก่อนเพราะว่าเพื่อนยังไม่ได้อะไรทีนะคะก็แบบถืออย่างอื่นไปก่อนแต่เราไม่ได้ซื้ออันนี้ดีไหม ก็ได้นะแม่ ไปเดินดูของลดราคาดีกว่า
นี่น่ารักเปล่า งบอันนี้นะคะประมาณ50 บาท แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอีก20 บาท ไปกันเลยเหมียวมันแอบซื้อขนมอยู่เราต้องแอบทุกคนเพราะวันนั้นมันจะเห็นของขวัญเรา ทำไงดีอะเราแอบยังไงอะ
วันนี้เหลือ30 บาท สภาพไม่ไหวแล้วแต่ว่า อะไรเนี่ย
ทุกคน
เฮ้ยทุกคนนะไม่รู้ว่าเราจะของลดราคามันด่าเลย
แรงมาก
ย้ายออกไป ไปแล้วโอ้คุณโน่หาเพื่อนไม่เจอ89 บาททุกคน89 บาทอีกขนุนซื้อเถอะ89 บาท ขนุนมันจะซื้ออะไรนะ100 บาท แบบซื้อแบบนั่นแต่ราคามันเกิน9 บาทอะ ไม่ซื้อดีกว่าเกิน9 บาท ซื้ออย่างอื่น
ไม่รู้เหมียวมันเห็นหมอนเราหรือยังแต่เรารู้แล้วว่าเหมียวซื้อของลดราคาแรงมากเหลืองบ20 บาทไม่รู้ซื้ออะไรทุกคน ขออนุญาตหาก่อนนะคะ
ตอนนี้อายคนมาก เจอขนุนค่ะ เมื่อกี้เจอขนุนอยู่อีกล็อกฝั่งนู้นค่ะ เราต้องเอาของต้องไปจ่ายเงินก่อนละมันยังหาของกันไม่เจอเลยทุกคนเราจะได้แล้วนี่จะไปจ่ายของละเอ้ยจ่ายเงินวะ
รู้สึกดีด้วยก็แล้วกันขอบคุณค่ะ
มีคนแอบเดินตามค่ะ
ไม่ดังเบียร์แล้วค่ะ
เล่นกูเต้มาทำไงดี อะไรอีมาไปไหนแล้ว
ยังไม่รู้ไปซื้ออะไรแล้ว
เมมเต็ม3รอบแล้วฉันเหนื่อยมาก ซื้อนี่ดีไหมน่ารักไหมช็อกโกแลต25 บาท2อัน50น่าดีกว่า ซื้ออันนี้ดีกว่าทุกคนแบบเพื่อนน่าจะซื้อเยอะดี นี่ เพื่อนน่าจะชอบกินกันอ่ะ
ที่หนึ่งแล้วนะคะทุกคน สองก็จะเป็นเทสโต้นะคะชิ้นที่สามก็จะเป็นเลนะคะ
มีนี่ ไปจ่ายตังค์กันเลย ไป
ขนุนอีกแล้วไอ้ขนุนมันกำลังไปจ่ายเงินทุกคน เราต้องแอบหนีไปให้ไกลก่อนตอนนี้ ไอ้มาอยู่ไหนไม่รู้อย่าให้มันเห็นของเด็ดขาด ในด้านของขนุนกับไม้นะคะ ว่าเขากำลังซื้ออะไรกันอยู่เดี๋ยวแม่ขอไปจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ
คนเราจ่ายของเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ได้สินค้าแล้วด้วย แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ เพื่อนอยู่ไหน ปัญหาใหญ่กว่าเพื่อนหายนะคะ คือใส่ของไม่จุ เยี่ยมซื้อถุงแล้วด้วย แต่ว่าใส่ไม่ได้ ทุกคนช่วยด้วย เราโทรไปถามมาแล้วนะคะว่าอยู่ไหน แต่ว่าหาไม่เจอ เพื่อนบอกว่าจ่ายตังค์อยู่แต่เราหาไม่เจอ ช่วยด้วย
เดี๋ยวตอนนี้เรายัง
คุณเหมียวงบเท่าไหร่
ของเรางบ60แต่ว่าเรายังขาดอีก20 บาทเดี๋ยวไป
เอาแปลว่าซื้อไปแค่40หรอ
ใช่ยังขาดทุกคนซื้อเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
ซื้อขนมมา40 บาทนะแล้วก็ มีมาร์กนะคะอีก14 บาท แล้วก็ลิปอีก19 บาทลางสังหรณ์ไม่ดีเพราะว่าเราเอากุญแจรถเสียบไว้ใต้เบาะ
คนเรากำลังจะออกไปซื้อเครื่องดื่มกันใช่ไหมคะหนุน
ใช่จ้า
ไปกันเลย เย้
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่าน
เป็นขั้นตอนการใส่เกลือในเฟรนช์ฟรายนะคะเอาใส่เลย เชฟชื่อดังเหมือนไหมเหมือนไหม
ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี
นี่เราก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะพร้อมกินมากๆ แต่ว่าก่อนเราไปกินนะคะ เราจะมาจับของขวัญกันที่เราไปซื้อที่โลตัสนะคะ มาจับฉลาก
ใช่
ตัวเดี๋ยวได้ของตัวเอง
ได้ของตัวเองไงมา
ก็จับใหม่
แล้วกูจับได้นิ้วใครนี่ เฮ้ยได้ของตัวเองของกู ได้ของมาโอเคทุกคนจบเอาตั้งแต่เมียก่อนให้เมียก่อน
มา โอเค
เมียนะคะได้ของมานะคะในราคา
มา ของมาเป็นอะไร
เท่าไหร่70 ไหม
70 บาท
ได้ของมาค่ะ
เท่า ของไม้นะคะหมอนนี้นะคะมีราคา99 บาทแต่มาลดราคาเหลือ50 บาทนะคะ
มึงไปหาในนั้นแน่เลย
นี่มันนุ่มมาก
ที่มึงถ่ายกูตรงนั้นเนี่ย
ไม่ใช่คนละที่กัน
จริงเหรอ
แอบนี่แล้วก็มี
ขอลองตีหัวมันเลย
อ๋อ แล้วก็มีน้ำ
เย้
กาโตะ3 ขวด
ว่าแล้วหนักจัง 80 โอ้ก็คือเกินมาได้10
ทั้งหมด 80 บาท
บาท
ใช่แล้วก็ถุง ให้ถุงสวยด้วยนะเลือกแบบว่าเป็นมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์สั้น
ขอบคุณค่ะขอให้มามีความสุขมากๆเจอเพื่อนดีๆนะคะเพื่อน
สาธุสาธุสาธุอย่าสูโอเคต่อไปไม่
ต่อไป ได้ของขนุนเย
ของขนุนงบ
้
90 บาทที่จริงงบ100นะคะเราเอ็นดูก็เลยจับใหม่ก็ได้ 90 อยู่ดี
ขนุ นเท่าไหร่คะทั้งหมดของขนุนเท่าไหร่คะ
93 บาท
93 บาทโอเคเกินมา3 บาท
อุ้ยเกินมา3 บาท
พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบอ่ะขนมไหม
เทสโต้
ว้าวไม่อยากกินมาก
กี่ห่อ3 ห่อ
พี่ไม่มีของกินให้กูเลยอ่ะเอา
น้ำนี่ไม่ใช่ของกินเหรอ แล้วก็
เย้ มาแบ่งเพื่อนมากตา
ข อบคุณครับสุดท้ายอีเหมียวก็กินหมดนะคะก็ไม่ได้มาหรอก ของไม่เป็นประโยชน์สุดละ
ต่อไปของขนุนได้ของมะเหมี่ยวสุดที่รักนะคะที่เป็นเพื่อนที่ดีมาตลอด 4-6 ปี
กี่บาทคะกี่บาท
ของเหมียวนะคะได้งบ60 บาทซื้อมา70ค่ะแสดงนี้ทุกคนอร่อยมากกูอยากกินมากกูยืนดูนานมาก
เหมียวซื้อไม่อยากกินอ๋อ
ก็เลยแบบว่าได้ขนุนทุกคนอร่อยไหมถามมาก่อน
อร่อยมาก
อร่อย แล้วมีตั้ง13มันอยากกินแต่เราก็ให้ขนุนนะคะ
ส่วนนี้เป็นมาร์กหน้า
มาร์กหน้าแล้วก็อันนี้เป็นแก้มใสใช้ได้ทั้ง
ลิปสติกเหรอ
ใช่ทั้งได้ทั้งปากตาจมูก
เลิศ
ปากตา แก้ม
แก้ม
นี่นะคะ
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด70 บาทค่ะ
ดีแล้วไม้ไม่ได้ของเหมียวเพราะว่าไม้เป็นแพ้ง่ายใช้ไม่ได้
แต่ขนุนชอบฉันรู้
ยิ้มกลุ่มแต่ว่าตอนนี้หมูมันไหม้แล้วเพื่อน
ลิป เทุกคนพอใจของตัวเองนะคะสาธุขอบคุณค่ะ กินเลยกินกินทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาซื้อพลุกันเสร็จแล้ว
งบน้อยนะคะงบน้อย
แต่เราไม่เล่นแรงหรอกเราเล่นเบาๆวะ
เราเล่นน้อยๆนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลา 5:55นะคะเราจะลงบันไดเพราะเราแอบไปงีบค่ะ <laughs> รีบนะคะรีบลงค่ะอีมาอีพวกนี้ลงมารอมันก่อน ใครลงมาลงมาอีกคันนึง <laughs> อีมาลงมา ทุกคนคะรีบเปิดบ้านนะคะ ไปจุดไปจุดไปจุด ช่วยคีย์กุญแจหน่อยค่ะคุณไมค์ กูถือกล้องอยู่ไง
ไป
ไม่จุดไฟฉายหน่อย
มันจะพุ่งใส่กวน
โอเค มาให้ขนุนจุดตรงนี้เลย โอ้ไฟไม่ติดเลย
ตอนนี้เป็นเวลา
อย่า
อย่าเพิ่งส่งไปกันก่อน
<laughs>
อย่าเพิ่งเป็นเที่ยงคืนเลย
กูอยู่นี่บอกมึงนี่
มึงอย่า ไอ้ไม้มึงส่งได้เพื่อนเร็วดูดูดูกันมาเลย
อยู่ไหนอะ ใส่เหมียวนะ
อี โยนมานี่ได้เลย เหนื่อยสุดๆโยนไม่โยนจ้ะ โยนตามตูดฉัน ฉันวิ่งจนน้ำหนัก70ตอนนี้เหลือ20จักกิมก็คือจิ้งจกสวนจักโกก็คือตุ๊กแก
เมนซ่าป่ะ
อย่าพูดดังเว้ยอย่าพูดดังเว้ย ทุกคนค่ะ Happy New Year ไอ้มาด่ากูหน่อยนะ Happy New Year นะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe กด ให้พวกเรา
ให้กับช่อง
Double M รวมสร้างปีใหม่ด้วยกัน
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายง่วงแล้วค่ะทุกคนบายมาละ
บ๊ายบาย
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ตลอดปีจงมีสุขใจ